สวัสดีค่ะทุกคนบ้านเราเองยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้เราก็มาอัปเดตบ้านให้ดูกัน ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่เรียบร้อยแล้ว แต่ปัญหาก็คือบ่อน้ำตื้นที่บ้านเราเนี่ยมันไม่ได้ใสนะคะ จริงๆมันไม่ได้มีหินปูนหรอกนะ แต่ปัญหาก็คือเวลาที่มันแห้งแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นพวกดินพวกอะไรอย่างนี้ไปนะคะ มันก็เลยรู้สึกว่าน้ำมันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ แฟนก็ได้ทำการซื้อตัวกรองมา เพื่อจะช่วยให้น้ำมันสะอาดขึ้นนั่นเอง ขั้นตอนการทำนะคะก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง เพราะว่าต้องค่อยๆกรองใส่ลงไปทีละชั้นทีละชั้นค่ะกว่าจะเต็ม โชคดีอย่างหนึ่งนะคะที่บ้านเราเนี่ยไม่ได้มีพวกหินปูนเยอะ ถ้ามีหินปูนเยอะเวลามันแห้งเนี่ยมันก็จะเหมือนตกตะกอนเหมือนจับกันเป็นก้อนแข็งๆนะคะทำให้ห้องน้ำเป็นคราบบ้าง แล้วก็ทำความสะอาดยากนั่นเองค่ะ
เฮ้ยไบอัน
อันทำอะไรลูก
ไปนั่งดีๆเลยไปนั่งเฉยๆ
เขาทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย
เขาผลัก จับมันนอนก็ได้มั้ง
นอนก่อน อินโทรไซต์
คืออะไรเอนโดไซพี่เพิ่งอ่าน Google เมื่อกี้ใช่ไหม
ไม่ยังไม่ได้เปิดเลย นี่ไงมันเขียนไว้อยู่นี่ไง
อ๋อ เอานี้ลงก่อนเหรอ
อืมหินลงก่อน
อ่ะคือห้ามไม่ได้ให้ลงในนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยว
ให้ลง พี่เอาพี่ไอ้ที่ลูกเอาไปลองไงที่ลูกเอาไปลองต่อท่อน่ะ พี่ไม่ได้หยิบมาเหรอ
ไปดูก่อน
เอาใส่ใส่ ระวังมันหก สีดำสนิท
คาร์บอนใช่ไหม
คาร์บอน
อืม
เร็วใส่ลูก
ว้าว
จะอยู่ส่วนเรซินไป
เทแม่เอามือออกมาได้เท แม่แม่มันเนี่ยแม่แม่แม่
พี่คิดผิดแล้วเหรอให้ลูกมาด้วยนี่
ลูกหนูบอกอยู่มันมันเป็นฐานด้วยมันเป็นควันตลอด
นี่นี่นี่ ว้าวหก
เนี่ยเห็นไหมตอนแรกๆมันดำเพราะมันล้างคาร์บอนออก ออกอยู่ที่ตะกร้อน
อันนี้คือกองแล้วเหรอ
ใช่ก็คือกำลังล้าง รออีกห้านาที
อ๋อ รออีกห้านาที
พอใส่ตัวกรองเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องมาทำการล้างมันหลายครั้งเลยค่ะ กว่ามันจะใสแล้วก็ใช้งานได้
อันนี้คือพี่กำลังทำความสะอาดเหรอ
ใช่ใช่นี่ไงเริ่มแล้ว
นี่นะเริ่มใส่ละ กินได้ด้วยเหรอ
มันพับผ่านนี่ก่อน
ตกเย็นมาเราก็เจอกับปัญหาแล้วค่ะ เพราะว่าน้ำเนี่ยมันดำ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่เราเทน้ำทิ้งเนี่ย น้ำที่มันดำๆเนี่ยมันก็ไหลลงไปในบ่อน้ำตื้นนะคะ
จากบ่อน้ำตื้นที่ผ่านการกรองมา
อาจจะผิดที่เราเองด้วยค่ะที่มาสร้างแท้งตรงนี้มันใกล้กับบ่อน้ำตื้นเกินไป เวลาถ่ายน้ำออกมันก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง สำหรับใครที่สร้างบ้านหลังใหม่นะคะ ระหว่างบ่อน้ำตื้นกับแท้งน้ำเนี่ย แนะนำให้อยู่ห่างกันจะดีที่สุดค่ะ เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาตามมาเหมือนเรา แต่วิธีแก้ปัญหาก็มีนะคะ
ล้างได้ไหม
ก็แค่ต่อท่อให้มันยาวออกไป น้ำที่ทิ้งออกเนี่ยมันก็จะได้ไม่ลงไปในบ่อน้ำตื้นนั่นเองค่ะ
พี่ล้างให้หน่อย
อีพี หน้าเดี๋ยวเรามาสรุปให้ดูกันนะคะ ว่าเราใช้วิธีการแก้ปัญหายังไงแล้วก็ผิดพลาดตรงไหนไปบ้าง
พี่
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย